และนี่ก็คือเกมจำลองการวิ่งไปตาย เออจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง และนี่ก็คือเกม Lethal Company เกมที่ผมนั้นต้องเป็นพนักงานกำจัดขยะในดวงจันทร์ต่างๆ แล้วก็เอาขยะต่างๆไปขายให้กับบริษัทรับขยะอวกาศ
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็แค่เก็บขยะเองนี่หว่า มันจะไปยากตรงไหนเท่าที่เล่นมามันใช่แบบนี้จริงๆหรอวะ
ว้าย
แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูกัน ผมก็จะมาขอแนะนำตัวละครทั้ง ห้า คนก่อนหนึ่ง
ไก่ย้อย
มึงอะ
ซิกตาจะเป็นคนที่นำทางผมซะส่วนใหญ่ในคลิปนี้ เพื่อวิ่งหาของเอาไปขายแล้วก็ตาย
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเดินตามมึง
ยังไม่ทันปฏิบัติหน้าที่เลยแค่กูตายแล้ว
เข้าไป
สอง มาร์คหมอผีมือฉมังที่จะมาเป็นตัวแทงให้เรา
ทางนี้มีป้อมปืนแบบตั้งตระหง่านเลยเว้ย
สาม ไอผีพนักงานดีเด่นประจำ
ห่วย
มา
บริษัท
ตรงรังผึ้ง
อืม
พี่
โอ้ยเฮียรอดมาตั้งนาน
สี่ พี่ไข่แม่สาวน้อยที่ถูกเกณฑ์มา
Increase level of radiation คืออะไรวะพี่กามังกระภาพว้า
ห้า ผมเอง ผมเป็นมือปืนแล้วก็นักวิ่ง
กูได้แล้วกูได้แล้วกูช่วย แล้วกูไก่กู
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายเป็นจำนวนมาก โปรดใช้จักรยานในการรับชมหวัดดีเพื่อน
บีบีอ่ะ
ห่วย
ไก่อ้อยสัส
มึงอะเวยสัตว์
เอ้ย ยานมาถึงแล้วเว้ย
มึงเห็นรังผึ้งตรงนั้นไหม
โชว์ศักยภาพดิ
มึงไปหยิบรังผึ้งมาให้กู
ไหนรังพึ่งไหนวะ
ซ้าย
สายอุ่ยเหี้ย
โอ้ยเฮีย
กูก็ตาย เฮ้ยวิ่ง
โอ้ชิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ชิ
โอ้ฟักแมน
กูตายกูเข้าไปข้างในก่อนนะเพื่อน
ไปนะ
โอ้ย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 เอ้ยเอากูไปด้วย เอากูไปด้วย ไอ้เหี้ย ตายตายข้างหน้าศัตรูสองศพ
ยังไม่ทันปฏิบัติหน้าที่เลยแค่กูตายแล้ว
เข้าไป
จะน้อยใจกันทำไมวะก็ทีมเดียวกัน
เออ
นั่นแหละดิเราสามัคคีไว้ดิวะ
ก็ทีมเดียวกัน เฮ้ยกูไปหยิบไฟฉายก่อนได้ปะแม่งไม่เหลืออะไรให้ใช้เลย โอเพนไม่มี เอารอกูด้วยว่าดีเพื่อน
ไอ้ก็
ว่าไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้น้อง
อย่าเข้าไปนะ
ทำไมอะพี่
มีตั้งสามสิบกว่า
I'm not in the room โอวาบีเกได้
บาทเนี่ย ตาตาเห็นมูปะ
เฮ้ย
อุ้ย
เห็นไปมูปะ
ยายยายยาย
ฝั่งนู้นไง
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออ
save save มันเคลียร์มันเคลียร์ พี่ใครอย่าหนีผมพี่ เฮ้ยมันตามกูมันตามกู ช่วยกูด้วย เมื่อกี้กูโดนแมงมุมไล่เพื่อน อุ้ยเหี้ยตกใจไปพี่ไก่พี่พี่นำพี่นำ
ไหน
มันไปไหนกันนะ โอ้
ไม่รู้
ยนี่คืออะไรอ่ะ
ต้องเอาไฟมา
กด อู้เอาวะกลับบ้านกันดีกว่า Increase level of radiation คืออะไรวะพี่กระมังกระภาพโอ้ Let's go
มาไม่ได้หรอก
กูอยู่นี่กูอยู่
ฮัลโหล
กูเห็นคนตาย
นี่เอ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เงียบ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  ย่องย่องย่องแล้วมึงเงียบไว้ย่องแล้วมึงเงียบไว้
ยองแล้วเงียบไว้ห้ามส่งเสียง
ทางนั้นกูไปแล้วทางตัน
เขา มึงโดนแดง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกเงียบเลยไม่เป็นไร
โอ้ยกูขำกูเห็นหมากูขำตลอดเลยเหี้ย คือกูเห็นไอ้ลิงมาโดนแดกหลังกูใช่ไหมไอ้บีมันน่าจะเห็นอยู่กูหันไปดูกูขำไอ้เหี้ย
เออเห็นแล้ว
It's not the molly, it's the blue. Yeah ไม่มีไฟฉายนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเดินตามมึง Let's go
ว่าเราซวยละเฮ้ยห้องพลังงาน น่าจะบอกไว้ว่าห้องนี้คือห้อง
ออก
มัน ฮะ ทำไมออกอ่ะ
ออก
ทำไมออกกับเพื่อน
โอ้โช my god man
อะไรทำไมออก
กูไม่รู้ตะกี้กู เนี่ยกูเห็นไอ้เหี้ยตัวมีแขนไอ้เหี้ยตัววิ่งเร็วแดกๆไอ้สัตว์กูเห็นมันวิ่งผ่านหน้ากูไปไอ้เหี้ยกูเลยวิ่งออกมาเลยกูนึกว่าแม่งตามกูมา
งั้นไปเอาปะเติมปฏิกรณ์แล้วออกกันนะ
เฮ้ยไปดิ ทางไหนนายตา
ตา ตาฝาดเปล่าไอ้เหี้ยหน้าห้องนะ
น้องเลี้ยงมาไม่ได้น้องน้องแหละน้องไม่ค่อยมีอ่ะ
น้อยออกไม่ว่า
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เอาว่ะกูติ๊กถูกว่ะ
ติ๊กถูกคือรอดชีวิตไงไอ้เหี้ย
เอาล่ะ
เออ
มึงก็ตายอ่ะ
น่ะพอในสูตรปุ๊บมึงก็ต้องไปเอายอดไปส่งให้เจ้านาย
ไปเว้ยแบกของไปขายกูแบกนี้ไปเอง เออเฮ้อรวยเฮ้ยออกไปกูจะขายของ
Yeah. Yes sir.
yes sir รวย
ก็ก็ เห็นดิตรงนี้มันก็
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
What the hell
กูฟื้นมาแล้วไอ้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยแซบกัน
ใช้ดิ
ให้เอาอะไรไปอ่ะ
หน้าที่มึงถืออยู่มึงลองใช้ก่อน เอออารมณ์
อ๋อ
แล้วมึงชาร์จปุ๊บมึงก็ให้พวกไปลุมฟาดมันด้วย
แบตมันจะหมดอ่ะเหลือห้าสิบอ่ะ
มึงเอาไปชาร์จ นี่นี่มาชาร์จหน่อย
มึงไม่เอา shotgun มาวะไอ้เหี้ยน่าจะใช้ง่ายกว่า
shotgun
ไม่มี
เฮ้ย
อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยพึ่ง
เอาเอาเอารอดดิรอดดิรอดดิ
มึงอย่าไปเตะมันนะ
มึงไม่ต้องถามว่าทำไมกูไม่หยิบมันไล่กูอยู่
ไอ้ตาย
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
เอาเอาเอารอดดิรอดดิรอดดิ
มึงอย่าไปเตะมันนะ
ไปไหนก่อนซ้ายขวาหน้าหลัง
นำโลดไฟฉายอะของหนักหนึ่งใครก็ได้เก็บหนึ่งคน
เฮ้ยกูกูต้องถือปืนอ่ะเก็บให้หน่อย
เฮ้ยป้อม
กลัวเหี้ยอะไรกูมีปืน
ซ้ายมีอะ ซ้ายมีทางปืนไม่มันช็อตป้อมได้ที่ไหนเราต้องใช้เอ้ยทีแคทถึงเพราะว่าฉันต้องถือพวก
พี่ไข่หยิบก็ได้
พี่ไข่ให้พี่ไข่
ไม่ได้ถือปืน
เต็มต่อในตัวเต็มแล้ว
อะไรเดี๋ยวกูถือไปก็ได้เนี่ย
นี่มันโฟ
เวลาล่ำซ้ำแล้วเราออกไหม
ดันไปดิกลัวอะไรอ่ะเหี้ยมีอะไรให้กลัวกูมีกูมีปืน
ไปดิ
ตันเหรอโอ้
โอ้ว้าวว้าวปิดดิ
โอ้ปิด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 
เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกูมี
เฮ้ย ไอ้ไอ้โก้ไอ้โก้ไปช็อต
เฮ้ย กูได้แล้วกูได้แล้วกูช่วย
ต่อยกู
แล้วกูจัดกู
ช็อตกู ไอ้ควาย โอ้ ช็อตกู
ไอ้เหี้ยมึงไปช็อตไอ้มาร์กไอ้สัตว์มึงไม่ได้ช็อตผี
อืม
หรือพี่ไข่
เหี้ยพี่ไข่ร้องไห้วิ่งกลับบ้านแล้ว
หรือพี่ไข่ พี่ไข่ร้องไห้
ไอ้เหี้ยรักแซกกันกูเพิ่งซื้อมา
พี่ไข่ยังอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอพี
พี่ไข่ยังอยู่บ้าง
ไอพีมานี่หว่า
อยู่ อยู่ไหนอ่ะ
พี่ไข่อย่ามาทางนี้พี่ไข่
พี่ไข่อย่ามาตรงนี้พี่ไข่
สับกันสับกันสับกัน
ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือเฮ้ย
โอ้ยพี่ไข่มาแล้ว
เฮีย ของแท้อันนี้พีคือการหายใจอยู่ อ่าแล้วมันมาตรงรังผึ้งเออ
พี่
โอ้ยเฮียรอดมาตั้งนาน
เฮีย
ไอ้ควยเอ้ยเพิ่งอยู่นี่ ฮะ
ตาย
กูตายเพราะไอ้เฮียลิงเลยเฮีย
ก็กูช็อตให้มึงแล้วไง
แต่พอขายได้ไอ้เหี้ย
กูช็อตแล้วกูช็อตแล้วกูช็อต แล้วกูจัดกู
ช็อตให้มึงช็อตกูไอ้ควายเอ้ย
แม่งไงมาแม่งสั่นเลยเลยเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ประหลาดแม่งวิ่งตรงมาหามึงอย่างเลยอะช็อตแล้วแล้วแม่งแหกปากก่อนเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ดูเลยแม่งช็อตใครแบบ
เป็นเลือด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิงหัดจับปืนมึงเอาปืนให้ลิงจับก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ซีซ่านะไอ้เวน
Let's go โอ้โหฝนตกป่ะเพื่อนไปต้ามึงโฮมี่กูไปกับกู
หนึ่งสอง
วับ
อะไรแบบแบบปะ โหห้องแม่งกว้างจัด
เฮ้ยเสียงใครขำอ่ะ เสียงใครขำมาเมื่อกี้
เชี่ยเสียงใครขำ
เฮ้ยเราอย่าไปทางเสียงได้เปล่า
มันตันหมดเลยเหรอวะ
เราโดน
เสียงอะไรก่อนกูไม่ได้ยินเลย
กูได้ยินเสียงคนขำจริงๆเว้ย
มันปรับใหม่เว้ยต้าคือมันเพิ่ม
เฮ้ย นักปราบหมอก
นักปรับหมอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะพี่พี่ใคร
พัวพัว นี่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมาไอ้มาแล้วกูจะช่วยมาไงเอ้า
พัวพัวพัว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาพัวไปตีโอ้ย
ไอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยควาย
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมันจะยืนหลังกระเบิดอ่ะพ่อก่อน
โอ้ยพวกเหี้ยเอ้ย
เหลือไอ้พี่คนเดียว
โอ้ย
โอ้ ย
กูจองไอ้มาร์กอยู่เมื่อกี้ว่าแม่งจะเป็นกูจะช่วยมันได้ยังไงบ้าง
แม่งวิ่งเข้าไปในหมอกแล้วกลับมากับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตกใจหมดเลยเสียแม่ง
Let's go.
แม่งไปแล้วไอ้เหี้ย
เย็ดเบ้
เฮ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตะเบ๊ได้สัตว์ ไปฉายอ่ะ
ไฟฉายอยู่กับกูอันนึง
อยู่กูปะดาวนี้ตึงนะ
อะไรมึงขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขึ้นไปแล้วเราก็จะโดดแล้วเราไปถึงเลยเราไปถึงที่หมายแล้วเลย ไอ้ควาย
ควาย ไอ้เหี้ยนี่ก็ควาย <laughs> นะนี่กูขึ้นมาได้คนเดียว
มานี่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 
โอเคเพื่อน
ไปของขลัง
ก็ขวาเนี่ย
ทางแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
อู้ย
อ่ะเดี๋ยวกูนำให้แล้วกันแลนไม้เฮียระวัง
สวัสดีครับผมพีป้อมอะไรวะ
วะป้อม เห็นยัง
อ๋อมีป้อมปืนอยู่ข้างหน้าไอพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เว้ยเว้ย
ไอ้คนถือเลเซอร์ไม่ยิงไว้ควายไอ้เหี้ย
แซบกันแซบกัน
ไอ้เหี้ยกับกันเนี่ย
เฮ้ย
แซบกัน โอ้เช่
โอ้ shit กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงลืมไหมมึงถือแซบกันเลย
<laughs> กูไม่รู้ว่ามันตึงไอ้เหี้ยกูเห็นมึงวิ่งกูก็วิ่งดิเพื่อนเอาไปช่วยเพื่อนไหม
เกือบตาย เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เพิ่งเข้าไปเพิ่งเข้าไปเพิ่งเข้าไปเอ้ยเอาอย่างงี้นะมึงเข้าไปมึงช็อตมาเลยนะแล้วเดี๋ยวกูปาเข้าไปเข้าไป
ได้ โอเค
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสามไป เอ
ไป้
ยเอ้
เออ
ยเอ้ย
เออเกมใหม่เกมแม่
เอามันดิเอามันดิ
เอาเพื่อนกูขึ้นมา เอาเพื่อนกูขึ้นมา
เอามันดิ
เอาเพื่อนกูขึ้นมา
ตายแล้วตายแล้ว กูตายศพใครอ่ะ
ใครวะ
เหี้ยศพใครวะ
แม่งเอาไปกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ย ฮัลโหล
ไอ้มาร์คพี่คาย
ไอ้มาร์ค
ปลอดภัยแล้ว
ใคร
ไอ้มาร์คพี่คายปลอดภัยแล้ว
ไอ้มาร์ค
ฉันยังรู้สึกดี
พี่ไข่ไอ้มาร์คพี่ไข่ไอ้มาร์ค
ไอ้ใครอ่ะ
เออ
คุยคนมีแซบกันแม่งวิ่งกูไม่เห็นฝุ่นเลยโอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
อันนี้ทางนี้ไปได้
อ๋อมาทางนี้ได้ทางนี้มีป้อมปืนแบบตั้งตระหง่านเลยเว้ย
แล้วเรากลับบ้านทางไหนอะ
ป้อมปืนเลยอะต้าตรงนั้นอะ
เห็นไหมมึงเห็นปอมปะ
แต่มันก็หันมายิงหรอกตอนนี้มีทางเพื่อน
มึงอยู่ไหนอะ
เอ้ยบอกบอกนี้ไว้ต้ากูไปแล้วทางนั้นน่ะมันตัน
ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้มาร์คไปแล้วไอ้ต้าไอ้มาร์คเสียไอ้ต้าหายไปแล้วไอ้มาร์คเฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ใช่กูก็บอกอยู่มันตันไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอมึงมาตรงนี้นะ
ไปเว้ยไอ้เหี้ยเรารอดกันครบหมดทุกคนเลยเว้ย
ห้าโมงครึ่งในเวลาออกล่าเหรอ
อยู่หน้ายาน
ตัวอะไรวะโอ๊ย
ตัวอะไรอ๋อ เงียบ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 ค่อยๆไป
ยานอยู่ไหนวะ มีสองตัวมีสองตัว ก็ขำไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยเวลาเจอหมา
จะเข่าดำเหี้ย
มาดิ มา
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งมาก
เก่งเก่ง
เหี้ยแต่ละคนนิ่งหมดเลยในแมปไอ้สัตว์จะเลยไอ้เหี้ย
แม่งวิ่งไม่เหลียวหลังเลยเหี้ย
ก็กูเห็นไอ้เหี้ยต้ามันวิ่งกูก็วิ่งดิไอ้เหี้ยกูโน่นมันยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยกูก็ซัดมันกับไอ้ตาปะ
โอ้โหกว่าจะซัดไอ้เหี้ยล่อไปสองซบ
เออดิ
เดี๋ยวอ้อมไปกันแหละตอนนั้นมันมีรังผึ้ง
เหี้ยนี่มันโกดังใครเนี่ย โกดังคุณปู่
เฮ้ยทำไมของมันมาเรียงอันนี้เลยวะไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอ
เออมาดิเฮีย
มาเด้กลัวอะไรวะ
เอาลงมาไปฝั่งขวาวะ
เฮ้ยเพื่อนอย่ามอง
เฮ้ย เอา
ไอ้โก้มึงต้องดูหลังเอาไว้ด้วย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูดูเอง
ทำไมของมันมาเรียงอันนี้เลยวะไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอเฮ้ย
ไม่มี คน ขอบคุณ
มาช่วยแล้ว
นายมีอะไร
มาช่วยแล้วพระเอกมาจนได้เอาไปไหนแล้ววะ เราหาที่หน้าสิวหน้าขวานพี่ใครบอกขอเพื่อนหน่อย
ขอบคุณหน่อย
กูกระตุกเนี่ยไอ้เหี้ย
มาอะไรเงี้ยโอ้ยเชี่ยกูเห็นตาหนึ่งคู่
อะไรอ่ะ
กู กูพยายามไม่มองแล้วกันนะ
ต่อยไปโอ้เชี่ย เฮ้ยกูว่าอยู่ยากละไอ้เหี้ย
ทางสุดท้ายคือเราต้องสู้ใช่ไหม
แต่มึงอย่ามอง ไม่คือตัวนี้มันสู้ยากอ่ะมันต้องมองแค่แบบแบบแบบอะไม่งั้นมัน มองนานแล้วเดี๋ยวมันเอาอ่ะไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คกว่ามันเอาไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
เออ ไอ้หมา
เอาเพื่อนกูคืนมา
ว้าเพื่อนไอ้เหี้ยตายห่าไปแล้วพี่
ไป กลับบ้าน
กลับบ้านยังไงพี่ผมกลับไม่เป็น
กลับบ้านทางไหนอ่ะ
พี่ไข่กลับมาดีก่อนตายห่าไปแล้วชิบหายแล้วพี่ไข่ผมไม่อยากไปทางนู้น พี่อะไรอะการละครั้งหนึ่งโอ้โหไอ้เฮียกำลังจะเล่าเราจะไม่ตายเพียงลำพัง พี่ไข่ผมเองพี่ ไอ้เฮียตัวเฮียอะไรพี่ไข่อุ้ยมันเอามากูแล้ว มันมาหากูแล้ว กูไม่กลัวมึงหรอก ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วผมจะกลับบ้านยังไงแล้วกูจะกลับบ้านยังไง
แล้วตอนตอนนั้นน่ะไอ้ไอ้ก็
เอาแล้วไอพียังไม่ตาย
ตาตาตอนนั้นน่ะไม่ใช่รวมแล้ว
ไอพีมึงยังไม่ตายเหรอ เอาไอพี
Surprise, motherfucker.
ว้าย อย่ามายุ่งกับกูนะไอ้โรคจิตมึงอย่ามายุ่งกับกูนะไอ้โรคจิต ไม่พูดไปเกิดได้แล้ว อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู ไป ไป ไปอย่ามายุ่งกับกู อ่าทางตัน อย่ามายุ่งกับกูนะเว้ยอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยไอ้เหี้ย
ถอยหลังไอ้เหี้ย ถอยหลังตกไปหาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตายเห่าเลยเหรอ
เหี้ยกูจะรั่ว
ไอ้ผีแล้วมันยังไม่ตายเหรอ
ไอโก้ไอโก้
อะไร
คือเสียงที่มึงได้ยินอ่ะมันคือ doppelganger ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ย skinwalker
ไม่ไม่ไอพีมันตายไอพีมันยังไม่ตายเมื่อกี้มันไปตายมันตกตายอยู่ข้างมึง
มัน มันเป็นมันเป็นเสียงที่มันอัดไว้เว้ยไอ้เหี้ยแล้วมันก็จะ play ไอ้สัสกูตายไปนานแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เหี้ย skinwalker โอเคเพื่อน
กูไปละ